เก็บเบอร์รี่กันนะเจ้า อันนี้นะเจ้าก็คือว่าแอปเปิลเก็บไว้กินนะเจ้า สาเหตุที่ใส่ถุงมือเพราะว่ามันจะมือมันจะนี่เป็นสี <laughs> ม่วงๆหน่อย ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะเจ้า แล้วแต่สะดวกใครจะเจ้า เก็บไว้กินเจ้าบ่ได้ขายเจ้า บลูเบอร์รี่นี่เอ่อ จะเป็นแบบ เป็นเยอะมากเลยนะเจ้า เป็นทุกปีนะเจ้า แถวบ้านนี่ก็ เอ่อ มีแอปเปิลนะเจ้าที่เก็บ <laughs> แถวนี้บ่มีคนเอเชียเลยเจ้า ที่แอปเปิลอยู่ก็จะมีแต่พวกฝรั่งทั้งนั้นเลยเจ้า เขาก็จะแบบเฉยๆแล้วไงเนาะ เขายังบอกเลยว่าเธอมาเก็บนี่ดิอะไรเงี้ย <laughs> นี่ก็เก็บบ่ไหวเจ้าบ่ได้ขายเจ้า เอาเก็บไว้กินเจ้า นี่เอาไว้ใส่โยเกิร์ตหรือแบบ อ่า ใส่ไอศกรีมน่ะเจ้า อร่อยนะเจ้า เป็นออร์แกนิกนะเจ้า ปลอดสารพิษเจ้า บ่มีพิษนะเจ้า ดูดิ เยอะมากเลย ดูดิ โอ้โห เนี่ยลูกใหญ่มากเลยนะเจ้าเนี่ย นี่นี่ดู ดูตรงนี้ดิ โอ้โห ตรงนี้ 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 โอ้ย เต็มเลยเห็นปะ โอ้โห เก็บบ่หวาดบ่ไหวหรอกเจ้า เพราะว่าตีแอปเปิลก็กว้างเจ้า ครอบครัวเรากับ มีแอปเปิลคนเดียวที่เก็บให้ครอบครัวกินเนี่ย เราเก็บไว้หน้าหนาวอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเจ้า มีเต็มป่านี่เจ้า เนื้อที่กว้างเจ้าก็เลยแบบ มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ ดูดิ มือ <laughs> เนี่ยเจ้าเก็บไว้กินเจ้า